มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะแซมมี่Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมา ลง rank หมด 50 คนนะครับ วันแรกนะครับ วันนี้เขาเปิด rank วันแรกเลย นะครับ หลังจากที่เขาเปิดปรับปรุงไปนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไป เปิดเนี่ยเรา มาสุ่มอันนี้เล่นกันก่อนดีกว่าทุกคน อันนี้พี่ได้ไปแล้วนะปืน skin อันนี้นะครับ ตอนสุ่มใน stream นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มอันไหนกันดีกว่า สุ่มอันนี้ดูซิว่ามีอะไรบ้าง <coughs> อันนี้ยังไม่ได้เลย มีตั๋วอยู่4ใบอาจจะได้หรือเปล่า ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มีตาล่าสังหารนะถ้าเกิดไม่ได้ ครั้งที่4ไม่ได้เลย สุ่มวันนี้ต่อไปชุดสีเขียวนะ ปกติมักจะสุ่มแบบทีเดียวได้อะไรประมาณนั้นนะ ทีเดียวได้หรือว่า2ทีได้ โอ้ ได้น้องอันนี้มาครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้สุดยอดไปเลยครับผม เรียบร้อยครับผมได้เฉย ใส่ชุดนี้ไปเลยทุกคนชุดเขียวมาแล้วนะครับผม ชุดเขียวที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นี้นะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับจะพาเราได้แชมป์หรือเปล่า เราเป็นหัวหน้าตี้นะเนี่ย ดูเลยนี่ครับวงฟ้าครับผม ชุดเขียวมาที่วงฟ้าครับ เบอร์3ผมแยกตีไปเลย เจอแบบนี้แย่ครับทุกคนไอ้พวกตามใจเนี่ยเล่นเป็นตี้นะ กะเล่นไม่ตามใจคนเดียว เดี๋ยวมันก็ตายครับพี่หนุ่ม โอ้มันลงไปตัวเดียว ยังไงก็ตาย แบบนี้ครับผมเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายครับเพราะว่ามันลงไปคนเดียว มันตามมาประมาณ 2-3 ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะบุกโกดังนี้ก่อนเลย เราจะเข้าโกดังกลางไว้ก่อนเลย ผมเห็นอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้มันยังมีปืนนะเฮ้ยเห็น M16 ครับ เห็นยากับ M16 เห็นยากับ M16 ตรงนี้ครับ sniper หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เนี่ย เป็นคาครับผม last shot ก่อนเลยครับหนึ่งตัว last shot ก่อนเลยครับหนึ่งตัว
รสชาตินี้แหละที่คนไทยต้องการ
ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่ last shot ปากกาเกาะ3 AK scope 4ครับผม มีเสียงคนใช้ sniper ครับผมจะวิ่งอ้อมไปทางนู้นนะฮะ จะวิ่งอ้อมไปครับไปยิงมัน ขึ้นกระสุน ชึบชึบชึบ ไหนครับ ยิงเพื่อนอยู่ตรงนู้นนะ
ใครเขาไล่ยุงปะวะไอ้เหี้ย มึงเป็นใครเนี่ย
เรื่องมันยาวแล้วเว้ย
กูไม่มีเวลาหรอกพวกมึงนี่โชคดีมากเลยนะที่มีกูอยู่ในตี้เนี่ยกูนี่จะเรียกว่าเทพก็คงจะใช้คำว่าเวอร์เกินไป ใช้คำว่าแมตช์เนี้ยกูจะแบกทีมเองไม่ต้องกลัวใครเรียงหน้าเข้ามาเนี่ยยิงเข้าหัวทุกเม็ด
พูดขนาดนี้นำไปก่อนเลยไป
โอ้โหได้เลยน้อง
sniper หรือเปล่าตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
ชุดใหม่เอาเรื่องครับใหม่เอาเรื่องครับ
เฮ้ยกูโดนเฮ้ยกูโดนจริง
ใหม่เอาเรื่องครับผมใหม่เอาเรื่องครับผมใหม่เอาเรื่องครับ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูโดนจริงเฮ้ยช่วยกูด้วยโอ้ยกูโดนซับเอา
ผมดึงก่อน
พี่
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
ยิงเก็บไปหนึ่งคนครับเพื่อนตายไปแล้ว
เฮ้ย
ตกใจเหี้ยอะไรเห็นผี
2ตัว
มึงทำอะไรมาเนี่ย
กูตายไงมึงอะทิ้งกูพวกมึงทุกคนเนี่ยทิ้งกู
อ๋อเพื่อนดาวครับตรงกลาง
ก็มึงบอกว่ามึงเป็นเทพอะ
ไอ้เหี้ยเทพตายไม่ได้ไงพี่ ฮะตัวซ้ายตัวซ้าย
ซ้ายไหนวะพี่
2 นาฬิกา2 นาฬิกาซ้าย2 นาฬิกา2 9 โมงอะพี่ปาระเบิดเมื่อกี้พี่คิวไปแล้วมันอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยมึงมีระเบิดปะ
ไม่มี
ระเบิดควันอะ
ไม่มี
มึงไม่มีอะไรเลยอะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
เก็บเสียงทุกคน
โอ้ชอบยิงปืนเหรอลูกลองปืนของพี่บ้างไหมไม่ใหญ่มากเหมือนพวกปืนปากกาบางทีมันก็จะมีแบบน้ำหล่อเลี้ยงออกมาบ้างน้ำจระบีอย่าคิดมาก
คนมาผม
มันอยู่ในปืนอ่ะ
คนมา วิ่งลง
ไหนตายไหมตายไหมตายไหม
แป๊บนึง ตายเหี้ยอะไรพี่ยิงใครยิงอะไร
ตายตาย
ผมอยาก ชึบ แอบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตายครับผม ไม่มีปืนชาร์จไงประเด็น คือไม่มีปืนชาร์จตรงนี้ไง โหดก่อน ถ้ามีปืนชาร์จว่าไปอย่างทุกคน กี่แอบก่อนครับ แอบก่อนแอบก่อนจะบู๊อย่างเดียวก็ไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะมันมีตี้มาหนึ่งตี้นะเมื่อกี้นะผมเห็นอยู่ มีขี่รถมาอีกหนึ่งคนนะครับ ผมฆ่าไปแล้ว2ตัว โอเคสาม วิ่งออกมาแถวๆนี้ก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะเพราะว่าไม่เจอปืนชาร์จเลยนะ SKH ครับ ผมดูก่อน scope อยู่กับ M16 นะ ผมมี skin M16 อยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งกัน หาปืนชาร์จสักอันหนึ่งครับ เผื่อไว้เจอในระยะใกล้ครับผม เจอแต่กระสุนลูกซอง ไม่เจอปืนชาร์จเลยครับผม เอาปืนแคนนอนมา ปากกาผมไม่ต้องนี่เอานี้มาครับ เอามาแทนปากกาครับผมไม่มีไอ้วอลด้วยประเด็น ที่อัพเกาะครับสวยครับ โอเค <coughs> คือทั้งตี้เลยผมคนเดียว บันเทิงอะไรงานเนี่ย บันเทิงอะไรงานเนี่ยบอกเลยทุกคน ไอ้วอลไม่มีครับ วิ่งไปฟาร์มบ้านนี้ครับ ตรงกลางไว้ก่อน เรื่องของเรื่องคือไม่มีไอ้วอล จะบู๊ก็ไม่ได้จะบวกก็ไม่ดีอ๋อนี่ไงฮะพูดปุ๊บผมปั๊บ กระทะกระเทิบไม่มีเลยปืนชาร์จไม่มีครับผม ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนกันไม่รู้ อ๋อนี่ไงผมได้แล้วปืนชาร์จ มาแล้วมึงมาเลยครับผม จังหวะเนี้ย หนอนจิ้มจิ๋วเดี๋ยวผมกลับไปเอากระสุนนี่ก่อน กระสุนปืนในนั้นก่อน เป็นไงวะอยู่นี่นี่นี่ โอเคได้ละได้ละ เก็บ ถ่ายเทของทุกคน ยังไม่เห็นนะ น่าจะหนีกันไปหมดแล้วหรือเปล่า ชัวบนั้นชัวบชัวบ What? เดี๋ยว ผิดปืนทุกคน มีคนอยู่ตรงโกดัง ผมเปลี่ยนปืนผิด มีคนอยู่ตรงนู้นน่ะ เอาแล้วมาดูครับ โอ้โหเกินไปทุกคนโดนยิงหัวเหรอ โอ้โหเกินอ่ะลูกซอง สองนัดแตกเกาะสี่อ่ะทุกคน เกินไปปะ โอ้โห ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์พี่ด้วยนะครับมันเกินไปปะเกาะสี่อ่ะ โดนยิงสองทีแตกโดนลูกซองยิงอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย